สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวศิรดาสุขสวัสดิ์ วันนี้จะพาทุกคนมาทำความรู้จักพันไม้ไทยแท้ อันทรงคุณค่า และเป็นต้นไม้ประจำพระองค์ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล รัชกาลที่ สิบ ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โครงการพระราชดำริเขาชะงุ้ม อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี เราไปทำความรู้จักต้นรวงผึ้งด้านในกันเลยค่ะ ต้นรวงผึ้งถือว่าเป็นพันไม้อันทรงคุณค่า และมีเกียรติชนิดหนึ่ง ที่ถูกยกให้เป็นพันไม้ประจำรัชกาลที่ สิบ เนื่องจากดอกรวงผึ้งจะออกดอกในช่วงเดือนพระบรมราชสมภพพอดี ส่วนสีเหลืองของดอกรวงผึ้งยังเป็นสีประจำวันพระบรมราชสมภพอีกด้วย นอกจากนี้พระองค์ยังทรงปลูกต้นรวงผึ้งไว้ตามสถานที่ต่างๆ ที่พระองค์เสด็จไปประกอบพระราชกรณียกิจเพื่อพระราชทานไว้ ให้เป็นตัวแทนแห่งพระองค์ท่าน และเป็นสิริมงคลแก่ราษฎร โดยทั่วไปจะเรียกต้นไม้ชนิดนี้ว่าต้นรวงผึ้ง แต่ถ้าหากได้ยินคนเรียกต้นน้ำผึ้ง ต้นสายน้ำผึ้ง หรือดอกน้ำผึ้ง ก็เพราะชื่อเหล่านี้เป็นชื่อเรียกของคนท้องถิ่นที่มักได้ยินกันบ่อยในแถบกรุงเทพและภาคเหนือ มีชื่อภาษาอังกฤษว่า Yellow Star เป็นพันไม้ที่มีถิ่นกำเนิดในประเทศไทย ต้นรวงผึ้งจัดเป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็ก ทนแดด และชอบขึ้นในที่แล้งหรือค่อนข้างแล้ง ลำต้นแตกกิ่งต่ำ ลักษณะลำต้นเป็นทรงพุ่มมน ดอกรวงผึ้งส่งกลิ่นหอมตลอดทั้งวัน และมีสีเหลืองอร่ามดูโดดเด่น สุดท้ายนี้ขอเชิญชวนทุกคนมาปลูกต้นรวงผึ้งเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล และยังเป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรทางธรรมชาติ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ